ข้อความอันแนบยลนี้จากพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องของการให้อภัย ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์อธิบายว่า ช่องว่างระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมเริ่มกว้างขึ้นหลังจากที่ซัสเซกจากไป อย่างไรก็ตามไม่ใช่การจากไปของแฮร์รี่และเมแกนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับราชวงศ์ การสัมภาษณ์โอปราห์วินฟรีหนังสือของเจ้าชายแฮร์รี่และสารคดีทาง เน็ตฟลิกซ์ เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ การวินิจฉัยโรคมะเร็งของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและเคทมิดเดิลตันจุดประกายความหวังในการคืนดีกัน เมื่อพ่อของเขาได้รับการวินิจฉัยว่าป่วย ดยุคแห่งซัสเซกก็บินตรงไปยังสหราชอาณาจักร ครึ่งชั่วโมงที่ใช้ไปกับพ่อของเขาทำให้ความหวังนั้นเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่เขากลับบ้านเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการให้อภัยระหว่างทั้งสองฝ่าย น่าเสียดายที่สถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นเลยเนื่องจากไม่มีสมาชิกราชวงศ์คนใดเคยพบกับเจ้าชายแฮร์รี่ ชาร์ลส์ที่สาม เขาเป็นตัวอย่างให้กับวิลเลียมและแฮร์รี่ แม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามยังคงคิดถึงโอกาสครั้งที่สองที่เป็นไปได้สำหรับซัสเซกตามคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์ กษัตริย์น่าจะส่งข้อความขอโทษเจ้าชายวิลเลียมเกี่ยวกับน้องชายของเขา ข้อความนี้เป็นตัวอย่างอันแนบยลว่าชาร์ลส์ที่สามจัดการกับเจ้าชายแอนดรูน้องชายของเขาอย่างไรจำไว้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดยุคแห่งยอร์กมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวมากมาย อย่างไรก็ตามเมื่อปีที่แล้วกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามให้โอกาสครั้งที่สองแก่เขาในช่วงคริสต์มาสดยุคแห่งยอร์กและอดีตภริยาของเขาซาร่าเฟอร์กูสันได้เข้าร่วมราชวงศ์ที่ซันดริงแฮม บางทีกษัตริย์อาจพยายามแสดงให้วิลเลียมเห็นในระดับจิตใต้สำนึกว่าการให้อภัยน้องชายและให้โอกาสครั้งที่สองแก่เขาเป็นจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน เจ้าชายวิลเลียมไม่เห็นด้วยและสำหรับน้องชายของเขาเองเท่าที่เขารู้ไม่มีทางกลับนายจ็อบสันบอกกับเมลออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าชายแฮร์รี่ไม่พอใจอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าการปรากฏตัวของดยุคและดัชเชสแห่งยอร์กที่ซันดริงแฮมจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแต่หลายคนคาดว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลจะอยู่ที่นั่น มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่แพร่สะพัดก่อนคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสาม ข่าวลือดังกล่าวได้รับการส่งเสริมจากการโทรศัพท์พูดคุยอย่างเป็นกันเองระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามในเดือนพฤศจิกายน แต่น่าเสียดายสำหรับซัสเซกดูเหมือนว่าคำเชิญจะไม่ได้มาถึง นอกจากนี้รายงานด่วนยังระบุว่าพ่อของอาร์ชีและลิลิเบตรู้สึกเสียใจมากที่เห็นเจ้าชายแอนดรูในรายการซันดริงแฮมวอล์กทางโทรทัศน์